สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเที่ยงๆ พี่น้อง พบพ้อกับช่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย ลมวอยๆ โอ้ย หนาวเลยพี่น้องเอ้ย หนาวแล้ว อาเจมส์ สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีป้าลุงจ้ะ สบายดีป้าลุง อ่ะ นบมือลูก นบมือ นบมือ โอ้ย บ่ทันเป็น <laughs> สาย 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 สายป้าลุงเด้ สบายดีป้าลุงจ้ะ
บ่อยากอยู่พี่น้องเอ้ย แม่มันเข้าครัว แม่เจมี่เข้าครัวพี่น้องทางนี้
ไปย่างย่างย่างไป
สบายดี สบายดี
ย่างย่างย่าง
สบายดีพี่น้อง
แอนจี้เข้าครัวพี่น้อง สิตำบักหุ่งสู่แม่ใหญ่สู่ละบ่าวกิน
ย่างย่างย่าง
ได้บักหุ่งมา
ย่างจ้ะ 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 ย่างจ้ะ
นั่น เริ่มเลยเด้อ เริ่มเลยเด้อ สิตำแล้วอยู่บ่เนี่ย
บ่ลูกบ่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทางนี้ปี้งเขียดพี่น้อง ปี้งเขียดหลานสาวเอามาสู่กิน
แล้วก่อนจะ
ปรุงไว้ก่อน
อ่ะ
เอากระดาษพริก
ปี้งเขียดสุกจังตามมา
ปี้งเขียดสุกจังตามไปเอาโลด ปี้งเขียดพี่น้องเอ้ย ปาดที่โทพี่น้องเอ้ย กำลังได้ที่ ปี้งเขียดตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ว่านี่ตำบักถั่วหากบ่มีปี้งเขียด ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง
บ่ตำหลาย พอกินเหาะ
เอาพอดีแซ่บ
ตำใส่มะกอกได้พี่น้อง
มะกอกบ่เนี่ย
แม่น
มีแกงหน่อไม้นะพี่น้อง นี่แกงหน่อไม้ ถ้าแม่แกงหน่อไม้น้อย เป็นตาแซ่บ แกงใส่หมากบวบพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ โลด ผักก็มี บ่มีหยังหลายพี่น้อง มีหมากกระถินอ่อน กระถินก็จะอึด มันกำลังเป็นดอกช่วงนี้ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ปี้งเขียด โอ้ย เมนูบ้านๆ มื้อนี้ แซ่บพี่น้องเอ้ย
เอาละ เอาละ บอกอ่ะ
กลืนน้ำลายไปนำ พากไปนำพี่น้อง มาพี่น้อง มามุดจอมากินนำกันสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกัน อาหารเที่ยงของเฮามื้อนี้ มื้อลมหนาว เด้อเด้อ กินข้าวเที่ยงนำน้องเด้อ สู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ ผู้บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆ มื้อนี้ ปี้งเขียดหลานเขยหลานสาวมาฝาก
ให้มันกัดกินเอง มันกินได้อยู่
ได้ มันก็บ่อิ่มคือเฮาป้อนดูเฮา สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เขียด
เที่ยงนำกันพี่น้อง
หลานเขยหลานสาวเอามาส่ง
โอ้ย
แล้วก็แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ห่วย
เจมมี่
กันเบิ่งให้ได้อัน
อ่ะกินกินกิน
ยังอยากอยู่ได้ฮะ
แม่เบิ่ง
คนกินเป็นมันอยากนำแล้ว
ยัง ฮ้อนเด้อบาดนี้
คนกินเป็นมันก็อยากแล้ว
ป้อนมันดู
เอายังไงก็กินแต่เบิด
ข้าวโพดเพิ่นมักเลยป้อน
ข้าวโพดก็กิน ยำให้อัน
ต้มมันสุกจีให้มันสุกแซ่บเนาะ
น้ำใหม่ไหม
หรือไม่ในเลี้ยงน้องหั่น
มาเลี้ยงน้อง
ต้มข้าวเดียวก็แกง
เจมมี่มาตะคายมากระโพดบ้านย่าพี่น้องเอ้ย บ่มีสวนใกล้ของอีกว่าสะดวกแถวแคมป์น้ำเขาหว่านเขาปลูกยามนี้ มาเดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เขาก็ได้เกี่ยวอีกได้นี่ได้เก็บอีกได้นี่
นี่ก็สิปลูกอีกอยู่บดคนถึงสิตัดมันบด
ทางลงแล้วก็ปลูก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ปลูกบุให้โดนน้ำบุใน
แม่นบ่ได้โหดน้ำเลย
จะบ่ายเลย
โพดอยู่บ่นี่
โหดบ่
สบายดีพี่น้องโหดให้งามบ่ อ่ะกิน
มันสิปลูกยาอันนั้นคือ
ปี้งเขียดพี่น้องโอ้ยแซ่บ
มันน่ะเนาะ
อ่ะบัว
เป็นเขียดงาม
มันน่ะแหละชวดแหละยังหาม
มันจะ
ข้างนี่อ่อนๆแท้มีข้าวจี้บ่เดี๋ยวนี้
มันล้มมันบ่
กินมันถึงออกแต่ปากแล้วนะ
แกงหน่อไม้
ข้างไรอ่ะ
บ่ได้กินหลายมื้อเลยนะ
เบิดแล้วในปาก
แกงน้อยเพิ่นว่า บ่ได้แกงหลายแกงน้อยๆพอดีกินฮอด
อืมอืม
อิ่มแล้วไปละค่ะ
มันทันอิ่มยังเด็กมันยังกินอยู่ มันขยงคือเอาน้ำมันกินน้ำ
น้ำมาด้วยไปไปลูกไป
นอนแล้ว
อยากนอนอะไรจะงุนงิดอยู่
เอาละเอาละ
ให้มันซื้อเอาสิมันแหกจังเราเยอะ
มันจวดพี่น้องปี้งเขียด
ให้ลูกคุณวืมนะปลูกปี
กบอยู่บ้านเขาขาย
โล 150มันตก
อืม
ลูกพ่อลูกพ่อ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 อันนี้ผักผ่อนกิน
แพงดีแล้วเนาะ 150
ไปอิ่มเลยนะไม่น่ากินก่อนแล้วบัดนี้
ใช้เบ็ดงานอยู่ที่ใหญ่
ได้แต่นี่คือเดือน
กระบุนแล้ว
จะกินมาได้แล้วยังวิดยำนะ
คือยามนั้นแล้วมันสิแห้งไว้เนาะลมเดือนแล้วสิแห้ง
ก่อน
ทางมือน่ะเห็นเขาเจ้าใช้อยู่สุดยังมันขึ้นเขาอ่ะน้ำเต้าบรุ่นเลยบ่ค่อย
ยามแล้วเลยเลยบอก
ไปเข้าห้องไปใส่ได้คือเกี่ยวเขาแล้ว
ต้องกี่เดือนง่ายมันจังถือ
เขียนป้า
เดือนป่า
เขียนปลาตัวนี้
เพิ่นไปใส่เบ็ดลักบ่
ของคนทางนี้แล้ว
ยามนี้เขาใส่แต่เป็นรักเนาะใส่ไข่ปลา
กินมันช่วยกูบ่ทันยา กิน เป็นเขียดกิน
โอ้นัวขนาดเลยพี่น้องไอ้ปิ้งเขียด
เขียดกับตำมะฮุ่ง
ไปเมื่อก่อนนั้นล่มบ่แห้งได้หลายมา
มันจะเอาไว้แล้วเอาเมื่อมาตับนี่พวกมะฮุ่งนะ มีอยู่ในต้นนะ เอากิน
มันน่ะ ว่าอย่างลูก เอาสิ ป้อน
อ่ะมัมมัม มัมนี่ กลับก่อนกลับบักคำก็ได้
มันสิมันเนี่ยพี่น้องเขียดยำเนี่ย
อ่ะมัมมัมมัม
ต่างจากงาม บ่ทันได้หมดผล
บ่แซ่บยำนะ
แม่น
ครับยามฝนตกใหม่ก็บ่มัน
ฝนตกใหม่ก็บ่ค่อยมัน
มันแต่ยามแลงมันแซ่บ
ยำแรก สุดยอด
ต้มก็สิแซ่บแนะนำ
กระปูกับมันแม่ เราอยากไปก้นกระปูเป็นข้าวก้นแบบไรหรอ
ปูยังปูหน้าเนี่ย
เขาให้ในมือ
มันได้ยามนี่ก็เจ้า เบิ้ลละปั่นเขากินในมือนะเบิ้ลละ
ยังหน่อยนึง
เอาเนี่ย
ปูก็อย่าอึดหูเลยปีนี้
เอานี่เอาตัวนี้
ปูก็หลาย
ถ้าหน้าไปเห็นอยู่นะ
โอ๊ย
อ๋อ
เป็นหินหรอก
มันเป็นปลาเขียดบ่
ปีกายนี่อืดๆหิน
กิน
กิน กินเป็น
อย่างน้อยบ่
แกงนะ
กิน
แกงแซ่บบดแซ่บพี่น้อง
บด
กิน
กินให้แล้วแยงเบิ่งกิน มันออกมันบ่ออก
อย่ามันคาปากอยู่
น้อยๆกับ เออจะมันคาปากอยู่
มามา มามา
เพื่อนเขาแล้วแล้วบอกเนี่ย
ยังพอ
มันเต็มเลยจ้ะ
ปีนี้เพื่องลาย
ขอบคุณนะ
เต็มกระปุกเต็มภาคไปแล้ว
เผือกเบิ่งยัด ยังไปโน่ ตกขึ้นน่ะ
เห็นในมือน่ะพอแล้ว อิ่มแล้วนะ
ยังอยากได้
ยังบ่ทันได้ปล่อยงัว
ยังบ่ทันได้ปล่อยได
บ้านเขาจะปล่อยแล้วนะ
ไป
บ้านเขาย่าง
แล้วเบิดเลย
ยังเลยเท่านั้น
เบิด
ยังบ่ได้ปล่อย ทางเมืองเขาเจ้าแล้ว แล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อได้ปล่อยอยู่ดอก
อยู่โคกคือยังหลายนะ ไปลงเรียนในจักรวาล
เหลืองา ดุมไปส่งตู้ยังเคี้ยวอึ้นอยู่
เออ แถวนั้นแหละ เขาว่าแถวนั้นแหละ เขาเห็น
นะฮะ
นอน นอน
เอากี้วะ ฮะ ออกจากมือเขาเนี่ย
แนวกินหมด แนวกินหมด เสือไห้ด้วยพี่น้องเอ้ย ไปเอานอน
หามเป็นเสือโหยบ่ เสือโหยหิวบ่
เอาเด้อพี่
อ่ะ
ปิ้งไก่กับแพง ปิ้ง 30
แซ่บ ปิ้งไก่ก็
เขาเจ้าเฮ็ดแพง เลี้ยงไก่แพงบ่ ไก่ขึ้นอยู่หอโลละ 100 บ่ เขาซื้อ
ไก่นะ
ทำเก่า
จะซื้อโล 80 90
เอาไปข้าว
ผู้ค้านะมีแต่ได้ 80 กับ 90 มาโลเนาะ
มีไก่ละปิ้งขายเองรถ เนี่ยมันจะไหนราคาดี เดี๋ยว
แม่นแล้วปิ้งขายเดือนละ เขาเอามาตัวหนึ่งกำไรทบครึ่งเนาะบางเทื่อเนาะ
ทบครึ่งได้
นะ ก็ทบครึ่งแล้วปิ้งไก่
สั่นอยู่บ่ได้
เพื่อกินน้ำ
เห็นบ่ ปลาเรียบขายแต่เก่าก็ได้ การตำปิ้งตัวหนึ่งน่ะกำไรสามสี่ปิ้งอะ
ครึ่งแล้วแต่ว่าเนาะ คือกับตัวละ 100 เอา
ทำมีไก่ปิ้งขายเองรถ
ตัวทำไมก็แซ่บแล้วบ่วะ
แซ่บ
แซ่บ
กูอยากบ่
แซ่บอยู่
คือว่าจงไว้ของน้ำนั่นนี่
บ่ได้กินแต่เห็นแล้วก็มา แซ่บ
จะมันยังอู้อยู่อยู่จมอยู่
เอาเกี่ยวเขาเลย
เพื่อนบ่มึง
แซ่บพี่น้องเอ้ย เอาบายบายป้าลุงเร็ว
บายบายป้าลุง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง สุขุสุขคนที่ติดตาม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี